สวัสดีครับ ผมอ้นจาก Benz Talingchan นะครับ วันสงกรานต์ผ่านพ้นไปแล้ว หวังว่าทุกๆท่านนะครับจะมีวันหยุดที่เต็มอิ่มนะครับกับครอบครัว แต่สำหรับใครนะครับผมที่สนใจรถยนต์ Mercedes-Benz ทุกรุ่นวันนี้นะครับอ้นมีแคมเปญดีๆมาฝากเช่นเคยครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ซีดานสไตล์หรูหราอย่าง E-Class คันนี้ที่เรามีให้เลือกถึง 3 รุ่นย่อย และที่สำคัญมีออปชั่นให้แบบจัดเต็มเลยครับ หรือจะเป็นรถยนต์อเนกประสงค์สไตล์ SUV อย่าง GLB GLC และ GLE ที่เรามีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์แบบดีเซล และเครื่องยนต์แบบเบนซินปลั๊กอินไฮบริดซึ่งใช้พลังงานไฟฟ้าร่วมด้วยครับ หรือใครที่ชื่นชอบรถยนต์สปอร์ตสไตล์หรูหราพรีเมียมอย่าง CLS คันนี้ เราก็มีแคมเปญดีๆอีกเช่นกันครับ และแคมเปญพิเศษที่ผมพูดถึงก็คือ ลูกค้าทุกท่านที่จองรถยนต์ Mercedes-Benz และรับรถยนต์ภายในวันที่ 30 เมษายน 2565 เท่านั้นนะครับ จะมีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำหนัก 10 บาท 1 รางวัล และ 5 บาท 5 รางวัลครับสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์กับ Mercedes-Benz Leasing นะครับหรือ MBLT เท่านั้นนะครับผมเน้นย้ำนะครับ จองและรับรถภายในวันที่ 30 เมษายนเท่านั้นนะครับผมและจัดไฟแนนซ์กับ MBLT หรือ Benz Leasing จะมีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำหนัก 10 บาท 1 รางวัล และ 5 บาท 5 รางวัลครับมูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาทครับผม และอย่าลืมมาพบกับผมอ้นที่ Benz Talingchan ครับ เพราะทุกเงื่อนไขเราทำได้ดีกว่าเสมอครับ